โดยไม่ต้องถอดชานอย่างนี้มีประโยชน์ทั้งตัวเราทั้งบุคคลผู้รับฟังตอนี้เวลาปฏิบัติไอ้ผลการการปฏิบัติเนี่ยกำลังย่อมไม่เสมอกันทั้งนี้เพราไรพวกบา,ารมีที่สร้างมาในกายก่อนต่างกันแต่ไปนะไปได้แน่คนที่จะหลาดมากเกินไปคือคือ,คอด็อกเตอร์ปัญญา วันนี้เรียกด็อกเตอร์นะให้เกียรตินะตตามตำราเรียกไอ้ด็อกตัวเดียวมันสามารถสอนฝรั่งไปเจงกำลังได้มันเองผูกผูกผูกโผล่ผโผล่ผนั่งตรงเนี้ยมองมาดูที่ไหนได้มันแดงมั่งขาวมั่งขาวมั่งแดงมั่งจิดตอนนี้พอดีสมเด็จพระพังกรท่านมา สมเด็จพระติทรตอนนี้เป็นพระที่มีกําลังลาบพุ่งแรงคล้ายๆกับอะไรละ่ะไอรถด,ดับเบิลลาบนะถ้าพุทธ,ธพุทธกษัตริย์ศพกำลังมาเป็นกลุ่มใหญ่แต่ออกแต่เบาแต่มาอ่อนอน,นี่แรงท่านมาแล้วทัานอาชีบอกดูไอตอกสิแมมมันแดงมั่งขาวมั่งเขาวมั่งแดงมั่งไอแดงนาะตีติ ขาในเบรมใสไม่กร้เคลื่อนด้าเลยแนะนำว่าทุกคนถ้ากลับไปบ้านถ้าไม่มีแก้วให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติเป็นพระพุทธเจ้าใสาเป็นปกติถ้ามีแก้วที่เขาแจกที่วัดนี่ยก็ดีหรือว่าจะไปซื้อแก้วลูกใหญ่ๆใสๆที่ไหนก็ได้ เอามันั่งเวลาจะมองบ้าง,งก็นั่งดูภาวนาบ้างหม่ภาวนาบ้างต่จามภาพแก้วเผลอไว้บ้างหม่เผลอบ้างตัวนี้แหละจะได้เร็วแล้วก็แจ่มใสทำให้ปกติทุกคนนะอย่าไปทำเฉพาะอย่างวันนี้มันยังไม่ถึงเวลาฉันไม่ทำอยากจะถามว่าเวลาตายนะมันเป็นเวลาไหนหเวลาไหนรู้ไหมรู้ไหม เวลาหมดลมหายใจเออถูกแล้วกยังหมดเวลาไหนไอ่ะ้โคตรแ่วมาต่อไมได้ต้องใช้ปัญญาอย่างเปรการีเปรการีเนะี่ยเธอเป็นลูกกำพระแม่ตายไม่ใช่มีีแม่มีแต่พอ่อพ่อออกลูกไม่ได้แล้วีก็ไม่ไดเรียนอย่างเรา เกิดมาอายุสี่หกปีเห็นพระครั้งหนึ่งมาสิบเก้าปีจะเห็นพระอีกครั้งหนึ่งเห็นเห็นขี่มากนะแค่นี้แะเธอเจอพระครั้งเดียวพระคือพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเต่ความตายเป็นของเที่ยง ุกคนยังอย่าไว้ใจในชีวิตให้สร้างความดีและความชั่วเพียงแค่นี้เทก็จําจำแล้วก็ทำมาตลอดเวลาสามปีอีกสามปีพ,พระพุทธเจ้าตรวจบิสัยโงสัตว์เจอหน้าเธออีกครั้งหนึ่งก็ทรงสงสัยว่าเอเด็กคนนี้มาสามปีพบมาแล้วครั้งหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ทรงทราบว่าวันนี้ตอนสายเธอจะต้องตายก็ทรงพิจารณาดูว่าถ้าเธอตายคราวนี้จะมีคติแน่นอนหรือไม่แน่นอนคำว่าแน่นอนนี่ต้องเป็นประสดาบันถ้ายังไม่เป็นประสดาบันมีคติไม่แน่นอนคติแลรเป็นที่ไป ถ้าประสงดาบันไปทางเดียวคือไปสวรรค์ไปพรมแล้วก็ไปนิพพานเลยไม่มีการย้อนกลับถ้าไม่แน่นอนจะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรมก็ได้นิพพานเนี่ยไม่ไปหรือว่าจะไปเปสัตว์รุกุหรือเปรตสุรกายสถติชัยก็ได้นี่เดียวไม่แน่นอน <c oughs> ก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีสติไม่แน่นอน ก็ทรงพิจารณาว่าถ้าเราจะช่วยเธอเราจะช่วยยังไงก็ทราบว่าถ้าเราไปถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเรารับรองแต่ละข้อพอครบสี่ข้อเธอจะเป็นประสดาบันหลังจากนั้นตายแล้วจะเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นุสิกก็จึงได้ทรงเสด็จไปเมื่อไปถึงแล้วพบกันแล้วขอเล่าลับ ท่านถามว่าพัคกินิดูก่อนน้องหญิงเธอมาจากไหนเปสการีเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะท่านถามว่าแล้วเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอก็ตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ โอเอรในหน้าฟ bon. mm ันจะร่วงนะปากเปิดคุณจะขีดไปด้วยนะเห็นไหมเป็นการล้อเลียนลวงพระเจ้าถ้าคคนเลวก็าคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นสการีเธอเป็นคนมีบารมีมีปัญญาเมื่อเจ้าย้อนถามใหม่ว่าน้องหญิงการที่สถาคตถามว่าเธอจะมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบเธอหมายความไม่อย่างไร เธอก็ตอบว่าการที first, sale, ER. ่หม <musician> ่อมฉันมาจากบ้านพระองค์ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้วแต่ที่ถามไม่เด้ยหมายความในอย่างนั้นถามว่าก่อนเกิดมาจากไหนหม่อมฉันไม่ทราบพิสูันท่านถามว่าเราถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบแตนหมายความเป็นอย่างไรเธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาที่นี่แล้วต่อไปจะไปลงทอหูกที่พ่อทอหูกอยู่โระองค์ในพระอง์ทราบแล้ว แล่ว,ว่าคําถามหมายถึงว่าตายแล้วจะไปไหนนี่มองฉันไม่ทราบที่หลวงพงถามว่าถ้าประหานพคถามแล้วเธอไม่ทราบหรือเธอทราบเกิดหมายความยังไงเธอตอบว่าการที่ทราบเพราะจำคำสอนของพระองค์ได้มาสามปีที่แล้วมาว่าชีวิตเป็นของไม่เทีย่ยงความตายเป็นของเทีย่ยงจงอย่าประมาทแต่ชีวิตคิดร้าเป็นความดีเพราะคนที่าความตายมีเวลาไม่แน่นอนเธอทราบ องถามว่าพะนธนา,าคดถามเธอทราบเธอแล้วก็เธอตอบว่าไม่ทราบหมายความยังไงเธอตอบไม่ทราบว่าชีวิตที่จะตายเวลาไหนข้าวสายบ่ายเที่ยงเนี่ยมันคืนเางาวันไม่ใกล้จรบองทรงรับรองคำตอบของเธอถูกต้องเธอก็เป็นโสดาบันเรื่องนี้ฉันพูดมาเกือบร้อยครั้งให้ด็อกเตอร์มันเป็นโสดากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ เป็นบ่อยๆมันก็หายโซดาเน,นะ่ยชักเบื่อแล้วเป็นเปนแล้วกูเป็นโซดาดีกวา่าก็ลองความว่าการปฏิบัติเขายาติโยมถ้าใครคิดว่าเราจะใช้แฉเพาะเวลานั้นเวลานี้นั่นคือเป็นคนที่มีความประมาทมากยังเอาดีไม่ได้ร ต้องใช้ทุกๆุกเวลาให้เป็นประโยชน์ทำงานอยู่ก็จะคิดว่าไองานที่เราทำเนี่ยไอคนที่เขาตายตายไปแล้วเขาทำตั้งแต่เริ่มทำงานได้ทั้งตายงานมันก็ไม่หมดเราคืนคิดว่าเราจะอยู่ต่อไเปเกิดมนุษย์อีกก็ต้องมาทำอย่างนี้มีแต่ความทุกข์แต่เราก็ต้องทำทำเพื่ออยู่เพื่อความประอยู่เป็นสุขตายแล้วเราก็ต้องเลิกกัน ตอนนี้วิธีปฏิบัติเมื่อกีท่านบอกวิธีปฏิบัติให้เต็มกําลังก็มีอยู่สองอย่างคําว่าเต็มกาลังในยจไม่รอจิตพุ่งขึ้นนะต้องถ้าคนนี้ปฏิบัติได้เก่ามาแล้วนะควรใช้กําลังเดิมแต่ว่าเพิ่มโดยการทรงสมาธิให้ดีขึ้นนั่นคือใช้แก้วที่เคยบูชาไปแล้ววันนั่งดู เวลาดูแก้วเวลายามว่างๆภาวน,นาวันมะพัทะไปด้วยก็ได้ไม่ภาวน,นาก็ได้คน,นาหนักๆเข้ามาเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็ไม่ต้องดูแก้วแล้วก็หลับตาไม่้ิึ้งแก้วลืมตาไม่ทิึ้งแก้วแล้วก็หลับลืมตาดูแก้วหลับตาไม่ทิึ้งแก้วหลับตาจางไปก,ก็ลืมดูมีเวลางานก็ทํางานไปนานาเข้า,าจิตมันชินจิตเนื้อึ้งแก้วมาหลายแก้วก็ใสดี เวลาทํางานอยู่นึกถึงแก้วกับมาเวลาทั้งทั้งมือทํางานจิตนึกถึงแก้วเห็นชัดใสดีอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแก้วพี่วัติไม่มีไปเราหาซื้อลูกแก้วใ,ใหญ่ใหญ่ใสใสด้แก้วใหญ่ใญ่ใสในี่ต้องต่พายไปด้วยนะแล้วบ้างบ้านแล้วก็นั่งดู นั่งดูลืมตามาจําภาพได้ตอนนัาากหลับตานึกมานามาพะทธะก็กดูแก้วหรือบางครั้งก็ไปภาวนานก็กดูจําภาพแกวอย่างนี้ก็ได้หรือไม่อย่างนั้นคนที่เคยได้มาก่อนให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไว้เสมอเห็นภาพพระเจ้าใสายย่เสมออย่างนี้เห็นน้นทุกๆวันภาพจะเจ้าใสาขึ้นตามลำดับ หนักหนักเข้าก็จะเป็นปฏิภาคชนิตแทนี้เห็นเป็นแก้วเฉยๆแก้วก็จะเป็นประกายขึ้นมาเห็งแก้วสายมากเ่าไราสายมากไรจิตสะอาดมากเท่านั้นแล้วบางทีดูดูเพลินๆไปพุทธพัดไปอย่าดึงกลับไปเลยมันเป็นกำลังถ้าขึ้นไปนแล้วเห็นสนว่างเจ้าเมื่อไรนะั่นคือเป็นกำลังนีเท่านี้เองนะ แล้วการปฏิบัติอย่างนี้ถ้าได้เต็มกําลังแล้วคิดว่าต้องอย่าคิดว่าเราทำจบแล้วดีแล้วนะต้องทำไว้เสมอให้ช่ำชองถือว่าช่ำชองดีแล้วก็ยังไม่จบถ้าคําว่าจบต้องเป็นพาระอรหันต์มีคนเคยไปพูดไปปฏิบัติวัฒนาทรงไม่กี่วันก็สําเร็จนั่นแหละลงเอาเวทีนละ สำเร็จเอาเวจีมหันรกความระหมายเกิดขึ้นแล้วพญยาโยมชอบยิ้มแต่กูจุกตัวเดียวก็พออีนี่มันประมาทเลยไง,ไ,งไงมันลงแน่ใช่ไหมการปฏิบัติต่อไปเบื้องหน้าและทำปฏิบัติพร้อมๆกันไปแม่งก็คืนหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สองครวาญทรงสินห้าให้บริสุทธิ์สามจิตต้องการะนิทานเป็นที่ไปที่เดียวถ้าจิตทรงตัวได้อย่างนี้ทานทุกอย่างที่ได้ไม่มีคำว่าเสียอมก็แค่ <muitos S 1> <anime> จูดหมาเท่านี้กลับไปบ้านทำไมถึงเมื่อถึงบัวก็เสืกอเอาสินไปนทิ้งเลยนอกบ้าน ออกไปจากวัดเจอศิลหล่นเป็นแถวหมือดที่เดินไปเจอศิลเกลื่อนหมดเมื่อฉันออกนอกวัดออกจังสลาเลยศิลหล่นตังสลาเป็นแถวตัวนี้จะให้แฉไปสองสองเมื่อก,กี้ตัวร้ายมาตะกี้กำลังคุยกับเพื่นตัวอาวาสนะวันนี้บอกขอคุมเองเพ่งไม่เลือกแล้ว กำลังคุยกับเพลนล่อแถมไม่้สองไม่รู้ว่าเลยรไอ้นี่ว่าอะไรมันห้าแล้วมันเจ็ดัะแล้วคุยไอส้สินแล้วก็คุยไปด้วยอะไรเอ้มันนึกว่าอ้าวปาไปปาไปาไอ้เนก็ดีมันก็เดียเด๋ยวมันจะเคื่อนตัวในกลุ่มรูปสวยเสียงคล่องไงมีบอลตัวที่หนึ่งที่เดียวตัดทีบอลตัวที่หนึ่งไปทุกคนจำไว้นะใครมีแกวใช้แกวเป็นประโยชน์นะ แก้ที่ให้ไปมีท้ม,มีคุณสมบัติถ้ามีความเครรารพดีป้องกันตรายก็ได้ช่วยคุณธรรมได้สมาธิวิบัตินายก็ดีได้ทุกอย่างนี่โชวดีมิตัว,วเ้ยยไอ้ทีหลังไอ้ว่าถ้าสูงเไม่มาดีกว่าเพเสียตังค์ให้หนูไอ้ความจริงที่มาทำนี่นะไม่ต้องเอาัตังค์มาก็ได้ไม่เป็นไรมาปฏิบัติทีนะ บ้านไม่ต้งองเข่าเข้ามาเราซื้อให้เขาใบมันคืนกระดังนี่โชดีมีโชคแเออเจนสุดๆคุณรับรับรับแหลกไปนะเดี๋ยมัน,นแตกแหลก้วน <c oughs> ไปได้ไหมลูกวันนี้นี่แรงใหญ่แรงใหญ่ กำลังใหญ่เป็นไง,งไมั่งไหวไหมให้กำลังเดือฮะอันนั่นแหละจำไว้ที่านท่านรู้ถูกไใช้วิธีนี้นะเองก็นั่งนี่นากระเองก็นั่งดูแสงไฟที่ดุกอ้อเอาไว้ผ้าใสๆสทึบดวงสิไปตั้งในขนาดละมาดูเฉพาะดวงใสนั่นนะใช่แทงแก้วดีกว่าอีกนะ เอาพวกอะไรไอเชิงเทียนอะแต่ว่าจะใช้หลอดเทียนหลอดเทียนมันใช่ไหมไอหลอดเทียนประเภทประเภทยี่ห้าอะมันมีสั้นๆไอนั่นหลอสายดีนะดูไอนั้นยี่ห้าอะไอไอไยเทียนเส้นๆเดี๋ยไปดูกันเอาเป็นกระจุกนท้านเนี่ยแบบรยี่ห้าอะไรมนใส้ดูนั้นได้ด้นั่นแหลดีก็ดูแก้วไออย่างนั้นดีก็ดูแก้ใสมาก จยางดูเรื่องโก,โก้เรื่อยๆมันจะชินหลังนึกเออเห็นแสงไฟเห็นแสงสไฟใครทำแพทหล่น <c oughs> มีเยอะของไหมไม่มีเยอะของตกเป็นของหลวงแนววิ <c oughs> ทราชัษณ์ค <c oughs> ุณสมพรดูต้นไม้มีใครมีสามีไหม มีพ่อมีแม่ไหมไม่มีไม่มีตกเป็นของหลวงโอ้เราไปเป็นเมียที่แหมเมียแม่งราชวยเต็มทีบันไม่นมีพระเจ้าบรมินช่วยไม่ใช่เมีโจนมีไอคนโง่ไม่เอาไม่เอาอาจารย์ให้มีความกตัญยูดีแต่เรียนไม่ดีเป็นเมืองตักศิลา แต่บุญมันไม่เท่ากันไอเมียนอนบนเตียงมันก็นอนข้างล่างเมียลงมานอนข้างล่างมันก็ขึ้นบนเตียงมันร้อนเดินมาด้วยกันมันทำไงจะหนีเมียได้พมก็เลยให้เมียขึ้นไปหาลูกถุงพอไอลูกว่อะไรมาเรือพองขึ้นไปแล้วมันก็วิ่งหนีเลยแล้วคนนั้นมนดีไปไหนคนดีพระเจ้าวิเทียราชไปมโหมโหมโคดิบดิบที่สด ก็ยังยังไม่งอมันก็ดิบสด,ๆ,สดๆนะี่ถามว่าสดถามว่าไข่ก็แค่ต้องิสด,สด,าาใ,สดใช่ไหมไี้ไปสางดีแน่พอไปสูงดีแน่มีของไหมไปถามคุณทํตอไม่มีหัวมีไหมไม่มีหัวนีไปแล้วไอ้หัวก็ไม่ใช่หัว <S <S เออถ้างั้นมันมีของตกเป็นของหลวง แหลวงแม่เหมือนกันนะแต่ความถามแต่ารางเป็นแตได้เป็นอีเยอะใครมีสามีบ้างใครไม่มีสามีเป็นของหลวงไว้จะเป็นของหลวงตาไม่เป็นเรื่องเลยจะลุกตีเยอะเออี อย่าลืมนะการสุดไปแล้วอย่าประม,มาทในชีวิตไอ้ที่ก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ย้องจรรไอ้ทนนี่คุยกันเมื่อกี้ในใช้ไม่ได้นะไม่ว่าไปในสมาคมไหนอย่าทำแบบนั้นนะมันเลวเข้าในที่กลุ่มคนใช้เสียงดังอ่ะต้องเสียงใจชาวบ้านเขาใครก็คุยกันบ้ังจะได้ได้เรื่องในเรา ถึงแม้ใครไม่คุยกันเขาก็เกลียดเราอันนี้เป็นลทัทธิที่ใช้ไม่ได้จำไว้นะไม่ใช่จะธรรมะและโลกเขาก็เกลียดเอาหนูมาไงได้ข่าเขาอีีไหมละ่ะจะเป็นัดบแรกอย่าลืมคุณพระรัตนตรยัยการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี้ให้มันจริงๆ อย่าหลอกพระหลอกพระเพราะพระจะกันหลอกเอาการหลอกพระหมายคว่าสักษ่ว่าทำฟังเคารพไม่มีความจริงใจประโยชน์ที่จะคุณได้กับเราก็คืออบายภูมิแล้วก็บริการทีสองเราต้องการความสุขอันดับตำ่ำ ก็คือต้องทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าระบบข้อในสินห้าข้อใดข้อหนึ่งจงจำไว้ว่าเรามีหวังลงนรกแน่ไอ้นี่ไม่ได้คู่ไม่ได้หลอกความจริงวันนี้ไอ้ฉันเองเช้นก็เดินไปคือไหวลงมาเลยเขาต้องมาคองมานะลูกก็เซ ฉันไม่รับแขกวันลยวันแล้วแขกทั้งแขกทั้งที่ท่างไทยนไม่รับกันแล้นั่นนะเพราะมันไม่ไหววานนี้ปานนี้ยังสมอยู่เลยเมื่อคืนนี้บดีบ่าวานนี้หลวงปู่เท่ายาไปโป้ให้พอดีเบา <c oughs> แต่ว่างานนี้ฉันไม่ทิ้งก็คืองานกรรมฐา,านการเยริเพื่อกกรรมฐา,านเราเย็ยนหลอกตัวเอง ถ้ายิงหลอกตัวเองเพียงใดเรายิงลงนรกลึกมากอยางนั้นเพราะว่าท้าลงตัวนูวน้นจะทความดีเจ้าแน่แท้จริงเราไม่ได้ดีการไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวสวรรค์นรกได้เป็นของดีสำหรับเรา <c oughs> แต่ว่าจะลืมว่าขณะที่เราไปเที่ยวสวรรค์ที่นรกไปเที่นิพพานเวลานั้นจิตเราสะอาด เวลานั้นเราเคารพในสิ่งเวลานั้นเราเคารพในพระไตรชนาคมไอ้นีใครเคารพกระทุ้งเสียงเ,เขามีเพอเปลต,ต่าไม่รู้ยิ้มไปเราเคารพท่้งอะไรยสงเคราะเราถ้าเราเลิกแล้วเราก็ไม่เคารพในสิ่งไม่ไม่ไม่เคารพในพระไตรชนาคมความดีส่วนนั้นก็ขาดไปจากเราเพาก็เหลือแต่ความเลว เราก็เทียบตัวเราเองว่าวันหนึ่งเราดีมากเท่าไรเราเรวมากเท่าไรถ้าเลวมากกว่าดีก็จงจําไว้เวลาใกล้ตายแ้วเอิญนึกถึงความดีก็รับผลความดีแค่โชคคราวหมดผลความดีก็พุ่งหลาวลงนรกไปการเกิดเป็นคนต้องกลับเป็นลงนรกก็ต้องถือว่าเลวเรวมากเกินไป เป็นมนุษย์นี่ไม่ไม่น่าอยากลับลงบาบยภูมเอายภูมีสี่คือนรกเปรตเตสอสุรกายสถิติฐานมันควรยาก,ก้าวหน้าไปอย่างน้อยก็สวรรค์อยากสวรรค์ไม่ควรกลับไปอยู่นอนมนุษย์อีกควรยังเรวไปเป็นพลมและก็ต่อไปณิาันเลยนิจปวิการสมควรการทำความดีไม่ได้ทำยาก ทำความชั่วมันยากกว่าความดีงไ,ไงโอเคแกจะกินปลาจะต้องไปซื้อเบ็ดไปหาเหยื่อไปหาทา่ันเบ็ดไปหาที่ตกปลาไปนั่งทรมานใช่ไหมแล้วก็พอได้ปลามาแล้วไปไหนลหูมนรกถ้าเราจะไปสวรรค์ไปไปพรปมนิพพานแล้วก็นอนในมุ้ง แค่นึกถึงพระพุทธเจ้าด้ยวยความคารพด้ยวยความจริงใจเราก็ไปสวรรค์ได้ถ้าออกจากมุ่งทําลายศีล้วก็เดินทางไปเป็นลรกต่อไปก็ศีลห้าเนี่ยมันเป็นของยากมากเลยที่เราจะปฏิบัติทุกคนถ้าใครว่าเราเลวเราเกลียดแต่การละเมืดอศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งนี่มันเลว เราทำความเลวอยู่จะให้านิยมว่าเราเป็นคนดีมันใช้ได้ไหมมันก็ดีไม่ได้เราต้องการดีเราต้องทำตนเป็นคนดีเรียกว่ามีความจำเป็นไอ้สิ่งที่มันไม่จะเป็นมันมีผลเทปไปอาชีพมันจำเป็นหรือว่าต้องไปฆ่าสัตว์กินยามิษกินมีใช้ต้องไปขโมยเขาต้องไปไปชูหัวเขาเมียเขา ต้องโกหกหมดเทศต้องกินสุรายาเมาถ้ามันรวยได้ห้าอย่างเนี้ยรวยไหมรวยอาวจีได้แน่เป็นมหามนรกอาชีแล้วนี่ก็ต้องจำไว้ว่าอะไรมันเลวอะไรมันดีแล้วก็เวลาตายไปแล้วจะไปนัน่งหวังม่ใครเขาช่วยนะมันไม่มีโอกาสครับ การหวังให้ญาติอุทิศสูงอุศนจะไปนึกว่าเราจะมีผลญาติที่ทําบุญให้เราเขาทําบุญส่งให้เราแล้วก็ทําบาสปส่งมาให้เราเวลาเขาจะเริ่มทําบุญเขาเริ่มฆ่าสัตว์เริ่มเลี้ยงเหล่าเลยเขาสร้างบาปไม่มีบุญในวันนั้นงานนั้นทั้งงานไม่มีบุญอันที้ส่งส่งมาให้เราถ้าเรารับก็หนักกว่าเดิมผีก็คงไม่งโง่เหมือนกันเห็นไหมนะ กรรองความว่าเยาวหวังพึ่งคนอืน่นต้องจมพระพุทธภาสิทธิที่พระเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนายย่อมเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถบรสซียาภุคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อัตตาหิสุทันเตนะถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วใสนาถัง้วก็ติทุเราพังเราจะได้ที่พึ่งที่บุคุณอื่นได้โดยยาก นั่นก็คือการจึกฝลตนเองช่วยตัวเองแล้วก็ถ้าบางคนจะสงสัยว่าบาปจะมาทำมามากแล้วจะคุ้มตัวไหมแล้วก็จงอย่าลืมว่าพระอาหารหันตุกองค์ที่ปนิพานท่านยังมีบาปเหลือข้างหลังอยู่หลายเพียนไม่ใช่ติดนะ อย่างองคุรีมานิหลายหลายตันตันมิกาตันเิกาโจน่หลายหมื่นตันแต่ทำไมท่านยังไปนิพพานได้ก็คือว่ากำลังความจิตความดีขึ้นมาสู้กับความชั่วถอยหลังไปความชั่วมันมากมากก็ทังมันตอบนี้ไปกูทำแต่ความดีเห็นไ,ไหมล่ะ ในเมื่อจิตตั้งไว้เพียงเฉพาะความดีที่พระเจ้าทรงตัดเราขึ้นเที่ยวความชั่วที่ผ่านมาแล้วอย่าตามนึกถึงมันเขาเลยคิดว่าเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยผพฤตกตามเคยโกหกเคยดื่มสุราเมรไรเป็นนั่งจำมันไว้ไอตัวนี้แหละไอห้าตัวได้ยิ่งไปกว่านี้มากกว่านี่เขา,าม เราทำบุญมากอะไรก็ตามทีเวลาจะตายมันจะแทรกฟุกเข้ามาทาทนทีมันจะดึงลงนรกที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราจะเดยไมก่กรรมฐา,านคำว่าอนุสติให้ตามนึกถึงความดีไม่โดยเพาะให้ลืมความชั่วเสียจิตมันชินคำว่าชานก็คือชินให้มันชินได้อารมที่นึกถึงความดีอย่างเดียวอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวนี้ใช้ได้เลย ถ้านึกมั่นคงในพระเจ้าองค์เดียวใช้ได้เลยคนที่มั่นคงในพระเจ้าเหนจะสังเกตไม่ยากเมื่อเมื่ีเรามีความมั่นคงพระเจ้าเราก็มีความมั่นคงในวัดธรรมรัประสูงเหมือนไรคนที่มันจะมาวัด่าสูงมันเดินทางมาจากไหนจากาจาการุงเทพบางจากท่าลานบ้างจากลานภาพหลวงไงวะเนี่ยที่ไหนก็ตามถ้ามันเดินมา มันตั้งใจจะามาวัด่าสูงกันก็บางเอินอาหารหมดหมดแรงพักตามทางหาจินเป็นุกจ้างเขาบ,บ้างเจ็บนั่งเจ็บนั่นมันกินบ้างพอมีแรงมันก็เดินทางต่อกลับมาไม่ทันถึงโลกุรีมันก็หมดอีกแล้วมันก็พักหาจินพอมีกินพอมีแรงก็เดินทางต่อก็ถึงวัด่าสูง ทั้งนี้ก็เหมือนกับคนที่ตั้งใจพาณิพานตั้งอารมณ์ไว้จุดเดียวว่าตายจากชาตินี้เราขอไปนิพพานจุดเดียวอารมณ์แรกชาอ่อนมันก็จะไปเกิดโพสวค์ถอาถึงสวรค์ัต้จิตโดงนั้นมันก็ตกฉัจกนจะปณิพานก็หยับไปเป็นภูมิล้วก็ปาณิพานธนี่เราพูดก็อย่างนี้ได้ว่าความหวังไกลเนะี่ย ตอนนี้ต่อไปนี้ในกลับนี้ความหวังใปนิพานเขา่าไรมันใกล้ามากทั้งนี้พราะอะไรก็ว่าในกลับนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกอ,องค์ไม่ใช่หมดแค่พระศรีอานถ้าตายจากชาตินี้แล้ไปแล้วปั๊บไปสวรรค์ถ้าจิตตั้งคนนิาพ,พานถ้าพบพระศรีอานพระอาจานย์ท่านตรัสเราไปเทวดาที่พรมมันมีความเป็นสุข ฟังเทศจบเด็กเวรหลานทันทีแค่นี้เองคมงไม่ยากนี่ขอทุกคนให้ทรง,คว,นะงความดีไว้นะตั้งใจรักษาความดีไว้สินห้าในอดใจไว้ว่าเราต้องทำได้อย่าคิดว่าเราจะไม่แก่ก็จงนึกถึงกาต่างความจริงว่าไอ้คนที่มาเกิดที่หลังเรามันตายก่อนเรามีบ้างไหมเยอะใช่นไหม เพื่อนเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเราันตายก่อนเราไปหลายปีแล้วก็เยอะเป็นว่ากไอ้เราจีอยู่กี่วันฉันยังไม่แก่ที่จะทำโน่นที่จะทำนี่ทุกยังไม่ตายทำไปเถอะสร้างสมบัติพระสถานทำไปมีใครก็ว่าห้างกินการกุศริรัน